ขออนุญาตเปิด vlog ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าบ้านของคุณกัญญาไซมอน นัดดิฉัน4 โมง ตอนนี้4:40ประตูรั้วกำลังจะเปิดแล้วนะคะ เรามาดูความลำไยของนางกัน
แม่ไม่เอาไม่เอา
ก็แม่ไม่ได้เล่น Facebook อยู่แล้ว
ไม่เอาอีเหี้ยไม่เอากูบอกแม่ว่ากูป่วย
ไม่ได้
ไม่ได้ห้ามถ่ายกูมึงอย่าทะเลค่ะกูโกรธนะเหี้ย
<laughs> คือเรา
กูบอกแม่ว่ากูป่วย
เพราะอะไรอ่ะ
มีคนโกหกแม่ว่า
มึงอย่าอัด ก็ร้านเพิ่งเปิดเมื่อวานแล้วแม่มึงเด็กเสิร์ฟมีอยู่ 5 คนแล้วก็ทำไม่ทันเลยมึงอย่า
อ้าวเหรอ แล้วมึงก็
ไม่เป็นไร
อีเหี้ย
คือไม่เป็นไร
กูไม่ได้บอกแม่เดี๋ยวโดนแม่ด่า
คือแม่มึงไม่มี Facebook ก
ไม่เอาไม่เอาลาก็มี
ู ว่าที่เจ้าสาวสวัสดีค่ะ
อุ้ยสาวสาว สวัสดีค่ะ
วันนี้
มึงหาอยากกลับเองไหม
โอ้ยยังไม่ได้ทาลิปเลยอ่ะ
ไม่เพื่อนโอ้ยทำไมใจร้ายขนาดนี้
อยากกลับเองไหม เฮ้ยทางไปทางไหนอะซ้ายปะซ้ายไหมไม่พี่ทำ
ซ้าย มีเดียวบอก
โชว์การ์ดหน่อยค่ะโชว์การ์ดหน่อย นี่นะคะว่าที่เจ้าสาว
อ้าวเอาวิดีโอเหรอ
ใช่โชว์การ์ดสิโชว์การ์ดไม่เอาตรงฝรั่งอะฝรั่งอะ
อันไหนอะ นี่หรอ
ฝรั่ง
นี่นะคะนี่ดูเน้นตรงนี้เน้นตรงนี้
เออ แต่สวยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเค้กแล้วก็ไป happy birthday ปุยกัน
ซึ่งตอนนี้เจ้าของวันเกิดคือไม่รับสายค่ะ
ไปไหน
เบี้ยว
เบี้ยว ถ้าเบี้ยวทำไงอะกินเค้กเองเหรอ
สนใจ
เอาได้ข่าวว่าหนีแม่มาไม่อยากออกกล้องใช่ไหม
เอาเฮ้ย
ใช่
ก็คือเบียร์อยากทำการ์ดแต่งงานแล้วแต่ว่าแฟนมีหรือยัง
มีแล้ว
นี่บอกมาเดี๋ยวนี้ใคร
โอ๊ยอย่าทะเลอีห่า
คือเพื่อนบอกว่าไม่อยากถ่ายรูปแล้วก็
มันถ่ายไม่ได้ทะเล
แล้วคืออะไร
เราหรือวะ อย่าอีห่านี่บอกว่าอะไร
เอาแต่บูมแมลงบูมแมลงต้องทำยังไงคะ
มันมืดแล้วอะ เปิดยังไงอะ
เขาบอกให้เปิดไฟ
เปิดไฟ ความอยากถ่ายการ์ดอ๋อ
ไม่ได้ อีเหี้ย อ่านไม่ทันว่ะ
และแล้วภารกิจของวันนี้
Happy birthday ปุยฝ้ายจ้า นี่ดูเค้กเลยดูเค้กดูเค้ก
เอ
น่ารั้
ยน่ารัก
ก แมวสามตัวน่ารักน่ารักเนาะแมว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 
แมวค่ะ มึงปุ้ยคงไม่สงสัยเราเลยเนาะ นี่คือร้านของปุ้ยฮอปแอคดิกสาขาอมตะค่ะ
อันนี้แข่งกันปะ
อะไร เอาสีอื่นไหม
สีส้มอ่ะ
แล้วจะไป Happy birthday ปุ้ยแต่ว่าตอนนี้อยู่หน้าร้านเพราะไม่มีไฟแช็กแล้วก็
ร้านน่ารักด้วยเนาะ
อ้าวไม่ต้องใส่แมสกันเหรอ
ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่แล้ว
แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะให้
มึงอย่าแท็กสิ
ใครนะให้เด็กให้พนักงานไปยืมไฟแช็กของปุ้ยมา
ให้พนักงาน ให้พนักงานไปยืมไฟแช็กจากปุ้ยเพื่อมาจุดมาแล้ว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 
ใช่
โอ้ยดำหมดเลยอ่ะ รู้อยู่แล้วทำเนียนทำเนียนโอ้
ไม่ทันนะดิ
Happy birthday มา
โป๊ด้วยนะมีอา ซา
Happy birthday อย่าเพิ่งสะกิดเพื่อนเพื่อนอธิษฐานอยู่ มึงอย่าเพิ่งสะกิดเพื่อนอธิษฐานอยู่ เย้
ละลายไปหมด
เย้ Happy birthday ค่ะ
นะคะต้องเลยต้องกิน Happy Birthday
ไปกระท้อจ้าไปพี่ไปกระท้อ
อุ้ยอยากเมาเลยอ่ะ
โอ้โห ยังไงยังไง ดวนฝีมือ
ก็บอกให้พวกกูสองลูกรวมคะแนนแล้วมึงลูกเดียวก็ล่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกา
ไอ้ท้ามา
ฝีมือ
ไป
ใครน้อยสุดกินหมด
ไปค่ะ
อะไรก็ได้
กูมีหลักฐานด้วยแหละ
อะไรก็ได้ที่ไม่ออกนอก อ่ะทะเล
ไปค่ะทะเล
เกมนี้กันเล่นมาแต่เด็กดูกัน ไปสุขสันต์วันเกิดนะ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืน 46 เราอยู่ที่หมู่บ้านของเบียร์แล้ว ว่าที่เจ้าสาวนะคะ ลืมโทรศัพท์อยู่ข้างหลังเบาะนี่ แล้วเราก็ต้องวนรถกลับไปศรีราชาอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาโทรศัพท์ไปคืนนาง พูดใหม่สิ เมื่อกี้พูดว่าอะไร เมื่อกี้บอกว่าอะไร เพื่อนไม่น่ารักหรอ
น่ารัก
แต่เมื่อกี้บอกว่าเพื่อนไม่น่ารักเลย
น่ารัก
กลับศรีราชาอีกรอบนึงขับรถเล่น
กล้าไหมเนี่ย
ไปแล้วฉันผิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วอะไรคะ
ผิดไปแล้วลืมโทรศัพท์ไว้บนรถเพื่อนเพราะว่าหลับยาวเลย
หลับยาว
ใส่ไม่ดี แล้วถึงบ้านแล้วเลยถึงบ้านเลยอ่ะ
มึงกูรักมึงนะขอบคุณมากเลยทะเลขอบคุณมากเลย
คือถึง หมู่บ้านแล้ว
บ๊ายบายขอบคุณนะ
ไปกลับบ้าน